สวัสดีครับช็อตเด็ด ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดครับนี่
กำลังยกลุ้น โอ้
โอ้โหสุดยอดดูดิครับนะคนช็อตเด็ด้มาก
โอ โอ้
พับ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 ขึ้นมาเลยพับย่อพับย่อ พับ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 ย่อเลย
พับจะได้มือจับบ่ฮอดมันก็ต้องค่อยๆจับเลย
เออพับย่อเออพับพับพับมันพับเลย
มันจะ
โอ้ยคักคักพี่น้อง
ค่อยๆจับ
ช็อตนี่ช็อตนี่คักขนาด
อ้าโธ่
โอ้โหเอาพับเลย งับมันไว้ คักคักขนาดพี่น้อง เปิดอยู่
ปาดคักคักคัก
คักคักโอ้ยพี่น้อง โหดโหดเนาะ
ห้าโลอยู่บน
บ่อยู่
โน
มาตักขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย
อ๋อโถ
โอ้ย
คักคัก
เอาไอ้สวิงเสียบลงไปไหม
จับบ่ได้
สวิงเสียบลงไป
จับจังซี่เลย สะบัดลงถนนเลย
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปพี่น้อง
สูตรสูตรที่เขาเคยสะบัด
โอ้ยคักพี่น้องเอ้ยหนุ่นเบิ้งนี่
เอาเอาเอา เอาวางไว้หันละวางไว้หันละ โพดโพดพี่น้องเอ้ย
เอา
เสีย
เอาเอา
โอ้คักคัก
โอ้
พูดละ
บ่ปวดหลังบ่
นะพี่น้อง
โอ้คักคัก
อ่านสามารถสุดยอด
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
สุดยอดครับโอ้ยสุดยอดอีดีพี่น้อง
เอฟ ซี ครับ โอ้คักคักบาทนี่
โอ้ย มันเป็นตัวหน่อยพี่น้องเนอะ
คักคัก
เกือบสิบครับ
นู่นอีกแล้วนู่นเต็มอีกแล้วนู่น
โหดโหด เฮ้ยเฮ้ยทางหุ่นก็ดินเน่าๆอยู่พี่น้องเนอะ
โอ้
โอ้ยเอาทางพี่ก็ไปยกทางหุ่นครับพี่น้องเนอะ โหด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 เกินโหดเกินมื่อนี่
โหดโหดครับโหดครับ
โหดเกินโหดเกินพี่น้อง
โหดโหด
สะสมไปก่อน
โอ้หุ่นมาอีกแล้วหุ่น
โหดโหด
โอ้เมื่อยพี่น้องเลยจะเป็นลม
เมื่อยคักเมื่อยแน่ตอนนี้
หายใจบ่ทั่วท้อง
โอ้ยเมื่อยคักเมื่อยแน่พี่น้อง คุณน่ะ
เหินบนบ่ได้แกะเด้
อืม ท่านเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้า ยังไงครับ
เอ้า
ฝากผลงานไหมครับ
ลง
หมานหมานหมานพี่น้อง สุดยอดหนาคนหมานคักหมานแน่คลิปนี้เอาไว้ทำนี่ครับคลิปสั้นๆเนาะไม่ต้องเอาคลิปยาวพี่น้อง ได้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเลยนะครับเด้อฝากคลิปนี้ไว้นำเลยนะครับเด้อสุดท้ายเฮงๆรวยๆทุกคนครับเจอกันคลิปหน้าครับหมานอีกแล้วครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ยอดครับ